Auto Control เบาะไฟฟ้า กุญแจ keyless ครบ 2 ดอก ได้ระบบ push start มาปี 2017 1.9 Z Pactive ตัวท็อป ออโต้ตัวสูงแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight กระจังหน้าโครเมียม โลโก้อีซูซุสีแดงตรงกลางตัวใหญ่ตัดหมอกให้คู่หนึ่งล้อแม็กอัปเกรดเรียบร้อย T37 off 0เลเซอร์แดงยางเทียนติโช้คคู่หน้าเป็นแบบปรับ 8 กระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำมาที่ช่วงล่างด้านหลัง อัปเกรดมาเรียบร้อยโช้คกับกันโคลง หนึบๆ ฝาท้ายมาพร้อมกับกล้องมองหลัง มือเปิดโครเมียมแบบนี้ Z Pactive ตรงรุ่น DDI ลอนไม่เคยมีบรรทุกหนักเลยไฟเบรกดวงที่ 3 ดูภายใน เลขไมล์ได้มาที่ 64,000 กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment จัดเต็มมาให้กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าในตัวระบบ auto stop คอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยจอ Kenwood มีกล้องมองหลังเรียบร้อยแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต shift lock สามารถจอดแปะได้ เบาะหนังเดิมโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดทั้งหน้าและหลังเป็นแบบปรับไฟฟ้า ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้เนียนๆเพจเดิมคานเดิมแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับฐานแบตยังอยู่สามารถย้ายแบตกลับได้ห้องเครื่อง แต่งสไตล์สวยงามระบบเบรก ABS หม้อน้ำมีเนียมพัดลมใบพัดไฟฟ้า 2 ตัว ความร้อนน้ำดันหมดห่วงผ่อน 9,700 ตลอดอายุสัญญา 489,000